สวัสดีครับวันนี้ผมเจ้าของเพจ UCME ก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนท่อรถ GTA นะก็มี คน ทักมาก็บอกว่า เอ้ยนายสอนแล้วเปลี่ยนหน่อยโอเค เยอะมากนะฮะโอเค เราก็ต้องมีไฟรถกับไฟท่อนะฮะ อันนี้ก็เป็นท่อของสลิมนะฮะโอเคท่อไทเทนั่นเอง เดี๋ยวไฟรถนะฮะโอ้โห เราก็ทำการ ลบไปก่อนให้เหลือแค่นี้จะได้ดูไม่ยาก เราก็เข้าไปตัวไหล่ก่อนนะฮะก็คือท่อนั่นเองมา ทำการใส่สีลงไปซะ โอเคนะฮะ เซฟทับเลย ได้แล้ว เซฟทับเลยนะฮะ กด yes ปิดป้าย โอเคท่อได้แล้ว ต่อมาตัวซื้อ อันนี้ฮะใครขี้เกียจเข้าโปรแกรมผมมีเทคนิคมาสอนนะฮะผมก็ดูมาจากแอดนนนี่นั่นเอง ปกติเขาจะเข้าตรงนี้กันเยอะแยะเลยของผมกดตรงนี้ก็พอ นี่ กดปุ๊บเข้าเลย ครั้งแรกกดคลิกขวา กดตรง นี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้เพราะว่า มันจะไม่มีครั้งแรก เราก็เข้าไปตัวไฟตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ กด Open ไปเลยฮะ ปึ๊บ กดโอเค นี่มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ แล้วเราก็กดเข้าตรงนี้ได้ตลอด เทคนิคง่ายๆโอเคนะฮะ ใครรู้แล้วก็เงียบๆไปซะ แล้วก็อย่ามาด่ากันด้วยนะ แล้วก็ นี่กดตรงนี้ เอาแบบแยกไฟเสียไปอยู่ในนี้โอเค แยกเสร็จเข้ามาดู ไฟเสีย แหลกๆ เข้าโปรแกรมไปเลยฮะ โปรแกรมทำเลอะเลย โอเคกดนี้ กด import ไปเลย กดเข้าไฟล์รถนะฮะ แบบนี้ แบบนี้เลยแบบนี้นะฮะ แบบนี้เข้าใจไหม แบบไงท่อตัวนี้ไม่ค่อยชอบเลยเปลี่ยนท่อดีกว่า โอเคนะ เทคนิคใครแบบยังไงล่ะ ลงสีก่อนแล้วใส่ท่อก็ได้นะฮะ แต่ของผมก็ จะเป็นแบบนี้ ก็เป็นแบบลงสีก่อนดีกว่า ลงสีก่อน ลงไปเลย เดี๋ยวผมจะขอตัด คลิปก่อนนะฮะ โอเคนะ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งโอเค ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นไฟสีของท่อนะฮะ เป็นมิกซ่านั่นเอง ก็คือไฟสี นี่ เราก็จะเห็นท่อ ตัวเก่าของมันนะฮะ เราทำการ ลบทิ้งเลย ไม่ต้องใส่นะฮะ เพราะว่า เราจะไปเอาท่ออื่นแล้ว ปึ๊บ ลบไป นี่ นะฮะ ก็ใกล้จะหมดละ ก็ดูตามเลยนะฮะ ต้องลงสีให้หมดนะฮะ โอเค พูดอะไรโอเคนักหนาวะ เนาะ กดไป กดไป โอ้โห มันเยอะจังวะ ล้อนะฮะ ตัวนี้มันไม่มีตัว เนี่ย ตัว EN นะ โอเค ก็ไม่ต้องใส่ ตัวไหนมีก็ใส่ไปนะ นี่ โอเค เราก็ทำการลงสีเสร็จเรียบร้อย ต่อไปถึงพระเอกของเราแล้ว นี่ฮะ เรา ต้องมาจัดอะไรก่อนนะฮะ ส่วนท่อเราไปดูว่า ท่อตัวนี้มันอยู่ตรงไหน เราจะได้จำถูกนะฮะ อันนี้ก็คือไฟตัวรถ โอเค เลื่อนลง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อยู่ในตัวนี้ นี่ กดตัวบวกเลย แล้วก็อยู่ในนี้อีก เยอะเยอะ โอเค มันอยู่ในตัวรถ ตัวนี้ ตัวนี้ 3 ตัว จำให้ได้ พยายามจำนะฮะ ก็สไตล์ผมนะฮะ โอเค ผมทำแบบสไตล์ของผม อาจจะดูงงนะฮะ ลบทิ้งเลยรถ เอ้ย ท่อพูดผิดนะฮะ โอเค ขออภัยด้วย แล้วเราก็ทำการกดนี้แล้วก็ ตัวนี้ทำตามเลย ก็ตัวนี้นะฮะท่อของสลิมนะฮะ กดไป กดนี่แล้วก็โอเค อย่าถามทำไมมันขึ้นสีนี้ล่ะครับ ก็กด Ctrl Z นะฮะ ย้อนเวลากลับไปแล้วก็ทำใหม่นะฮะ ทำใหม่เลย โอเคนะมันก็จะมาสีแบบนี้ ถ้าใครทำแบบนี้ก็กด Ctrl Z ทำการย้อนเวลา โอเคนะฮะ กด เปลี่ยนเลย เนี่ยค่อยๆขยับนะครับ จะทำรถใจก็ต้องนิ่งๆนะฮะไม่ใช่แบบใจร้อนแล้วไปทำรถมันไม่สวยนะเดี๋ยวรถมันจะไม่สวย ค่อยๆทำนะ โอเค จะได้อย่างนี้แล้ว ก็มาขยับมุมมองอีกด้านนะ หมุนท่อได้ด้วย นี่ ปรับให้เล็กลงนิดนึงโอเค นะก็จะได้อย่างนี้ แต่ว่า โครงผมต้องการแบบ ย่อลงหน่อย นี่ก็แล้วแต่คนนะว่าจะขยับยังไงก็แล้วแต่เลย เดี๋ยวผมลบทิ้งไปซะ นะ เราก็จะได้แบบนี้ประมาณนี้โอเค โอ้ยลืมขยับท่อขอโทษด้วยขออภัยด้วยนะฮะ นี่ แล้วเราก็มาจัด ตัวนี้ ควันท่อ ที่นั่งเอาต่ำๆแม่งเลย อันนี้อะไรผมไม่รู้ ตัวนี้น่าจะแฮนด์ตัวนี้น่าจะไฟนะ แฮนด์อยู่สูงปรับต่ำๆปรับต่ำๆนะฮะ คนนั่งก็ปรับต่ำๆประมาณนี้ พอเข้าใจกันนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ทำการ เอาไฟรถเนี่ยเอาไฟท่อเข้าตัวรถนะฮะ ผมจำได้นะผมเอามาจากตรงนี้ แล้วก็มันอยู่ในนี้ โอเค ลากเข้าไปใส่ปุ๊บ ปุ๊บโอเคจำได้แล้วนะ ตึ๊ด นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็จะสอนแบบเซฟสีด้วยนะบางคนเซฟสีแล้วเข้าเกมไม่ได้อะไรอย่างนี้ มา แล้วก็ กด Import หรือเปล่าเนี่ย กดเข้าไฟล์ตัวรถเลย เลือกเป็น ตัวนี้ DFF กดเยทับเลยนะฮะท่อก็จะอยู่นี้ แต่ว่าถ้าเราไม่เซฟสีสีท่อก็จะไม่อยู่ สีท่อมันจะเป็นสีขาวต้องเข้าไปเซฟสีก่อนนะฮะ กดทำตามผมเลย อย่างนี้ กดไปฮะเลื่อนลงมา อย่างเงี้ย กด copy นะฮะชื่อของสี Ctrl C นะฮะ กดคลิกดับเบิลคลิก2ครั้ง Ctrl V ฮะกดวางกดตัวนี้กดโอเคไป ถ้าผมทำเร็วก็ ค่อยๆค่อยๆศึกษาอีกรอบนะฮะกดตรงนี้แล้วก็ Desktop นะฮะ กด Open รอสักนิด มายังมาแล้วนะ กด Save ปุ๊บ เรียบร้อยนะฮะ ก็เข้าเกมได้ปกติ ไม่เชื่อใช่ไหมโอ้จะเข้าอะไรเนี่ย นี่ตัวเกมนะฮะ ไม่เชื่อใช่ไหม กด GGMM มาเลย กด RG 500ชื่อรถไม่ใช่ 500คอมผมกากนะจะค้างนี้ ค้างใส่ไปเลย Open Open Import ปุ๊บ มายัง นี่ฮะ ก็จะได้สีประมาณนี้ โอเคฮะ ส่วนนี้ ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ